ปะไว้หั้นแหละ อืม สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องมาสบายดีดอกจิโน่ สบายโพดแล้ว อ้าวมันคือเหลืองจั่งซี้ หือ พี่น้องมันเหลืองนี่มันเกิดจากหยังนี่ กำลังเป็นใหม่พี่น้อง มันดรอปลงไปแล้ว จิโน่มาเก็บท่อเข้าถุงยางให้มันเรียบร้อยดูนี่จิโน่ โคตรหนาเลยบาดเนี่ย น้องเอ้ย จิโน่ เอามีดตัดมาตัดเร็วๆ
อิหยัง
อ่ะจับให้หน่อย เอาอีแม่บอ
โดย
ตกใจเบิร์ดก็ได้ว่าผู้สาวทางใดมา แม่
โดย
มาถืออันนี้แม่
ฮะ
บวบนี่ เอาสามหน่วยนี่แล้ววะ มีตารับไปไหวแล้วแม่เอ้ยเก็บมักถั่วนี่แม่ เก็บมักถั่วไปขายนี่นี่
โดยเขาก็ได้ดีตาแบบนั้น หยอดมันก็เรียกเอาอันนี้ก็คือแตกหน่วยนี่ก็เบ่งคนบ่
เรื่องมันแปลก จังว่าลูกว่าเป็นตาสิได้อันนี้แม่เอ้ย
อ่ะ
อีแม่อยู่นอกอีแม่อยู่ในบ่เอ้ยอีแม่เข้าใน
แม่ แม่สิขาแบบนี้
ป้าตัวหน่วยบางใหญ่เขายังไม่ได้แก่แม่เอ้ย
อ่ะยังเบ่งลุลุอยู่
ใครกับว่าเขาขายแพงพี่น้องเอ้ย
อ่า ผู้บ่ปลูกมันละบ่บ่จ้างอาการละว่าขายไป <laughs> ถ้าผู้ปลูกมันละสิ
โอ้ยคนที่ว่าให้เฮานะเขาบ่ได้ซื้อซอยเฮาดอกแม่
แม่นเว้าซื่อๆเว้าพอได้จะเว้า
นี่แต่
พอได้จะเว้าเพิ่น
ส่วนมากนะ ผู้ที่เพิ่นซื้อนะ ผู้ที่เพิ่นซื้อนะเพิ่นบ่ได้ว่าหยังจักคำดอก
บ่บ่ได้ตีได้เตียนหยัง ถ้าผู้บ่ซื้อ <laughs> ว่าเป่าฟรีซื่อๆบ่ซื้อว่าคันซื้อยังสิหาเฮ็ดเอาไว้ ตีแพงตีถูกก็ได้
เฮาบ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยคนที่ว่าให้เฮาน่ะเฮาก็บล็อกเบิดแล้วแหละ
อ่า แม่น
จริงๆก็เป็นตาสงสารเขาอยู่ได้ อืมเขาบ่สามารถคอมเมนต์อยู่ช่องเราได้เด้
แม่นจะสงสารเขาอยู่
อะ
<laughs> ป้าที่ชองหน่วยใหญ่ๆเลยอยู่เทิงเลยไปป้ามันแก่ซะเนาะ
บ่เฮ็ดแนวแม่เอ้ย
อืม
เขาอยากคอมเมนต์อยู่ช่องเฮาหั้นล่ะเขาก็ได้ แก่แล้ว ขายซาวบาทก็ว่าขายแพงอย่ามาใกล้ๆเด้อตากล้องเด้อ ถ้ากูจกตามึงน่ะ ฮ้วย
ไอ้ที่อยู่บนเก่าว่าเก็บถั่วยับไปยับไปยับสิอยู่ของเก่า
อืม
แต่เรายับมาตามกล้อง
พี่อ้ายก็ผ่าตัด อยู่ปากช่องพู้น
เดี๋ยวนี้ได้
อืม
อืม
จะแม่นบ่โชคบ่หมานเขาก็ได้
ตัดใจจริงบ่ตัดหยัง คือกับพอรู้
อันนั้นแหละแม่เอ้ย
อืม
อุ้ยตัวนี้ยังไหนแม่ แม่มันใกล้ๆตัวนี้เด้
เออคอยจองลงมาครับ ดึงดึงลงมาได้แล้ว
อืมตัวนั้นแก่แล้วมาตัวนี้
พี่น้องเอ้ยเก็บหมักถั่วตอนรอบเที่ยง
สิไปขาย
สิไปขาย
ไลฟ์สดขายให้ผู้ใหญ่ใจดี
ให้ผู้ใจใจดีเพื่อเกิดสงสารเกิดช่อย
แต่สงสารเฮาหั้นแหละแม่
แม่น
เฮาบ่ได้ขาย
ปลูกก็ได้ก็บ่ได้ขายได้ขายมันก็คือก็สงสารแหละ
ว่าหมากนี่คือเหี่ยวใช่ปะ
ก็บ่เอาก็มันเหี่ยว
โอ้เหี่ยวก็เอาเลยแล้ว
ตื่นสิได้
ก็ยังพอได้ตำอยู่แม่
แม่นถ้าเจ็บแล้วก็
มันยังสิออกไปอะไรอยู่ดอก
เออ หมักบวบนั้นมันเบิดซ้ำมันเป็นซ้ำนี่ก็จักสิว่าได้อีกแล้ว
เนาะสามสิลายลูกว่ะ
แม่นซ้ำสิลายยอดมันหลายมันก็เป็นตามยอดเด้บัดนี้นี่นะมันพวกกำลังขจีนี่ก็ซ้ำสิลายคือว่าแล้ว
เอาแม่ กำลังขจีขึ้น
แม่น
ทางหน่วยทางนั้นน่ะคือสิ มันใหญ่ไวไวได้แม่เอ้ยบางบวบนะ
แม่นหมักบวบมันใหญ่ไว้คือหยังนี่ได้
นี่น่ะนี่ถ้าเบิ่งโลดนี่ตัวนี้กะ
อือ
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้แห่งกะสิลาย
หลายอยู่ว่ะเออ จะเขียวจะงามไปทางเนาะโอ้ยยอดท่าไปทางไปทางเป็นซ้ำนี่ให้บอกว่าลีแล้ว เพราะมันก็เป็นตามยอดน้ำก็งวงหมาเนาะว่าที่นะ เป็นตาสะอ่อนพี่น้อง ผู้นี้ผัดฉันก็ดูอีก
ของแต่งแม่ ของแต่งมันเลยสั่น
ตะ เออ
สั่งมาเป็นตะอยากตะกิน
แม่ขนาดตักกระดุกกระดุยเลยเนาะ
มาแม่ มาสอบแม่ พี่น้องเมื่อวานในลมพักแห้งๆพี่น้อง อืมเอาไปไว้ทางบนก็ได้แม่ระวังฝนมาห้ามเด้อปุ๋ยนะ จิกจิกอ่ะปากมันลงแม่เอ้ย
เออ
จะหมักถั่วไปขาย เพี้ยๆมื้อนี้ โอ้ยลูกคือมาคิดเสียดายเครือหมากบวบแท้แม่
เออก็ได้ดอกผักชีไทยหน้าน่ะเนาะ
อืมอาจสิได้เลิกมันออก
ผักชีไทยหน้ามันยังเคี้ยวจากชีมันก็สิได้แต่ว่าปู
มีนา เมษา พฤษภา อีกสามเดือน
อืมยอดมันเนาะตั้งแต่เด็กอะดอกจะมันสิเป็น
ลูกหาก็สิรู้ว่าเครือมันยาวขนาดนี้
เออเครื่องมันยาวได้
แล้วบัดนี้ค้างส่ำนี้น่ะมันบ่พอแม่เอ้ยบ่เพียงพอ
บ่พอเลย ต้องเห็นข้างชีเพิ่นๆออกมา <coughs> ว่าแล้วมันก็เนิ่งลามไปคำเห็ดชุงมันหาเอายากเลยเห็ดเนินๆไปทำไม
ต้องปลูกแต่หัวปีแม่เอ้ยมันจั่งงาม
แม่นปลูกแต่เดือนหนึ่งเดือนสองพุ่น
ของสาครน่ะเดะเขาบ่งามเลยเดะ
บ่ปลูกหลาก็บ่
ของมันล้า
ปลูกหลามันก็บ่อยากงามคือว่าละ
กินเบิ่งแม่ ซิมเบิ่ง แม่มึงเทเอาเงินให้พ่อพายเรียบร้อยบ่
ให้เรียบร้อยหาอีแม่
อืม
ลงไปอีแม่ไปลงไปตาราง ที่ถ่ายคลิปเพิ่นเอาให้เรียบร้อยแล้ว
แปดร้อยเฮ้ยขอบคุณพี่ดาหั้นแหละ
ให้เรียบร้อยก็บ่ได้อยู่ทงเพิ่นดนให้ดอก ค่าน่ะเพิ่นไปเก็บหั่นเด้ก็ออกไปละสองร้อย
เก็บค่าหยังแม่
เก็บเพิ่นสิเฮ็ดสังฆทานเฮือนเพิ่นได้เฮ้อ เก็บครอบครัวละแสน
เทิงบันได
เช้านี่แหละมื้อหาค่ำ เพิ่นเพิ่นสั่งนำประเทศน่ะเด้ อีพ่อเพิ่นบอกว่าบอยเด้อเพิ่นเฮ็ดมาซำใดซำนี้บ่
เนาะ
เฮ็ดสองมัดแม่เอ้ย อุ๊ยสองมัดก็หลายโพดแม่เฮ็ดสามมัด
เฮ็ดสามเนาะเราจะว่า ยศน่ะมันได้สาม
เฮ็ดสี่แม่
สี่บ่
อืม เฮ็ดตื่นอีก มันก็ เป็นการท้วงติงแบบ ปกติอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราขาย ข้าวโพดผัดฝักละซาวบาท ผัดฝักน้อยน้อยก็ยังได้ขาย
อ่า
อืม เขาก็ไปเปรียบเทียบอยู่สวนอื่น
เออ
ว่า อื้อ คือบ่ขายซาวบาท บัดบ่าวบอยน่ะขายยังขายได้จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
เออ ผู้อยากยั่วอยากเย้ย
แม่น
ผู้อยากเว้า
ก็คือที่เราบอกหั้นแหละ ผู้ใดอยากขายราคาใดก็แล้วแต่
แล้วแต่ไผมันเนาะบ่ให้ยกเยอะอีกัน
อือ เราบ่ได้ว่า เนาะ
แม่น
เราขายซาวบาทก็คนซื้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นซื้อเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อน
เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนเพิ่นก็คือว่าบ่ได้ว่าตีแพงตีถือ
อืม
ก็บ่ได้ยินความสมความเข้มออกจากเพิ่นหากได้ยินแต่ทางนอกนาคาห้วย
เราบ่ได้สนใจดอก
ปลายางมาตะโดได้สายาง
เอาไปมัดอยู่นอกพู้นนะปะแม่
เนี่ยบ่น้อยบ่ใหญ่ดอกสำคัญ
แทนที่แล้วจ้ะเนาะ
อืม เก้า
เอามาดู อีแม่ก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย
โดย
เอา
มัดเรียบแทบเอายางแค่เอายางมัดเนี่ยมันเป็นผงทับผงมัน
เปิดน้ำให้มันซึมออกมาใส่ข้าวโพดอันนั้นนะ
อ่า
ว่าสิได้จูบน้ำใส่ ค่าน้ำมัน ค่านู่นค่านี่ โอ๊ย
อืมเสียค่าอาหารค่านี่
อื้อ เด้นี่ยังสี่คู่นี่ห้าคู่ ที่มันออกนี่ คู่ที่หกก็ออกหน่อยเดียวหนึ่งเนาะ
เออมันออก มันออกละเอียดไม่ใช่ออกมา
แม่น จักสิเป็นจั่งใดแหละ ตัวนี้ก็ได้ อย่าปลูกแล้วบัดนี้นะ มีแต่สิเตรียมหาเบี้ยไม้มาปลูก
เออ มันจะฮอดฤดูไร่ฤดูนาเด้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆพี่น้อง อย่าลืมเด้อข้าวโพดเรายังบ่ได้ขายใด
แต่แม่น
สามกระสอบพู้น <sighs> เมื่อคืนนี้ จัดส่งไปเกือบเบิดแล้วล่ะ
อืม
เหลือสามกระสอบบ่หลายนะของเราน่ะ
อืม
อีแม่ขายมัดเท่าใดแม่
มาละสิบต่อซ้ำ
น่าจะใช่
มาละเศร้าบ่มาละสิบแม่ว่ามาละสิบก็สมสมควร
สิบพัน
อ่ะคือคือมาละเศร้าบ่แล้วแต่ว่าไปพูดจะว่าไปว่าไปไปประหัดงามๆอ่ะ
ซาวบาท สิขายหยังแพงแท้
แม่นตายตัวโน่ไปอยู่
เพราะมันบ่หลาย
มันบ่หลายปานใดเออมันบักถั่วก็บ่หลายได้บักถั่วข้างดอยหนึ่ง
อืม <laughs>
ตะกี้ตะกี้ว่ามันสิบ่ได้ครับได้ขายว่ามันสิบ่เป็นหมาก
อืม